นครับน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกครับมาจากจังหวัดขอนแก่นครับ โรงเรียนบ้านสาวัตถีสาวัตถีราชรังสฤษฎิ์อายุ สิบสอง ปี ขอบคุณมาลัยบ้านฮักน้องซีแกรม แล้วก็ขอบคุณมาลัยบ้านฮักคุณครูชินจังด้วยนะคร
ครั
บ ขอบคุณครับ
ับคุณครูครับ
ครับ สวัสดีครับครูชินจังโตเกียวมิวสิกครับ มื่อนี้ก็รู้สึกดีใจหลายครับพี่น้อง ขอขอบพระคุณนะครับกำลังแรงใจด้านหน้าเวทีสุขุสุขคนด้วยครับเด้อ
ครับ
บ้านฮาคู่ชินจังนะครับ แม่สมคิด
ครับ
แม่วราพี่กิ๊กนะครับ แล้วก็แม่จันนะครับ ทีมงานบ้านฮักครูชินจังครับ
ครับคุณครูฝากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ที่เพิ่งออกไปหน่อยครับปล่อยไป
ครับฝากซิงเกิลใหม่ในเด้อครับพี่น้องซิงเกิลใหม่ซิงเกิลแรกในชีวิตของคุณครูนะครับ ผลงานเพลงมักสาวรุ่นใหญ่ครับ
มีบอนอสาวรุ่นใหญ่อยู่หน้าห้านมีบอนอฝากพี่น้องชลบุรีครับเข้าไปรับชมได้ทางช่อง YouTube โตเกียวมิวสิกด้วยนะครับมักสาวรุ่นใหญ่พร้อมด้วยน้องซีแกรมครับ
ครับฝากเพลงตอนนี้นะครับ น้ำตาหยดบนรถไฟตอนนี้หนึ่งแสนวิวแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
ฝากเพลงใหม่เร็วๆนี้ครับ จากใจซีแกรมคร
จากใจัซีแกรมครับฝากพี่น้องนะครับกดนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับศิลปินของเราครับนี่คือคุณครูชินจังพร้อมด้วยน้องซีแกรม
บ
ขอบคุณคร
พร้อมด้วัย
บ
ขอบคุณครับ
ศิลปินครับทุกทุกท่านครับคนมักมวนอยู่ใสเนาะไม่เป็นการเสียเวลาครับช่วงนี้ขอนำพาทุกท่านพบกับหัวหน้าผู้นำทีม
แอกตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวขาวความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี หุ่นบางร่างเพรียวอลองชองใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานก็ภาษาน้ำทองบรรยากาศทำให้สองตาสองสบตายืนมองเขาชักลองได้เอาต่อจากนั้นเขามาโคเขามาจีบฉันพาเขาเรียบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็มองสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทมความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทื่อความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทื่อซุ้มพ่อแม่ผู้เสือก็วางเนื้อเสือใจจนว่าได้มาเที่ยวงานใหม่ความมักตัวว่างใจปล่อยเขาล่องเลือนเขาชอบเล่นในหัวเต้นแต่หัวคำเขาชอบเล่นในหัวเต้นแต่หัวคำเดี๋ยวเขาทำปนเปเดี๋ยวได้ผ่านกายจนว่าได้เวลาลงเตสับจนหดยังสิมานอนก็มาจนมาเออนั่งตบยุงรุ่งเช้าจนตีห้าพอเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกเพลินแฟนฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าก็หกโมงตรงเรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกเรื่องสลับกลับไปไว้ฉันคิดแปลก เลยลุยแตกตามเขาไปทางที่เล็กก็มีมีแต่วิ่งแมวจนลงคอสารพงคนซาจนลงคอสารพงคนซาน้ำตาไหลพาหน้าของข้าผู้เบารวยให้เสียช่วยออกมาโดยสารสารพงมางานก็งั้นเลยไป ใส่ให้คุมนอนคุ้มกันมาหอมานับเป็นผู้โกมาโซดินสังแมวเป็นโอแมวน้ำมันเยอะน้ำใจเอาพ้นทิ้งงานใหม่ ไว้กำใจ น้องเพื่อบานเออ ขอบคุณรางวัลจากทุกท่านนะคะ ขอแล้วขอแต่งค่ะ
โอ้โห
เป็นหยังอีกล่ะ
งามหลายมือนี่
งามหลายบอก
เอ อ น้องไม้วรัญญาครับ เออ
เสียแรงที่น้องไม่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนน้ำพานน้ำพันเพียงทางของเธอ แต่เงียบหายไปเลยหายไปเลยให้น้องหายตา ปานคงมีคนข้างเคียงในแนวพะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจไว้นางโศกเศร้าสมนา ตกต่ำละน้อยวาสนา ตกต่ำละน้อยวาสนามันเจ็บอุราที่รักเขาข้างเดียวยัง เรียกของนักของโตแน่แม่ แฟนน้องแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยก็แล้วเป็นอย่างบ่มาคนละคนลวงตั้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 งเด็กผู้ชายทุกลายจะซื้อ เอาเอา มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากจับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนคงเก่งหลายต้องโลดอายพันบ่สงสารตรงให้มันทอพอจะมาได้สมใจเจ้า กันบ่เอายามาขอมามันเสียให้ตั้งค่ามันอายเด่นและฟ้าขอแล้วเสียเสียผู้ถูกเย้ยมันน้อยเอาแล้วจะไม่เสียแรงรอ ได้ซื้อของก็ยังห่างเอ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลใจด้านหน้าเวทีค่ะ ขอเสียงคนมักมวนแล้วแล้ว ขอบคุณค่ะ ยังไงยังไง เรียกของข้าของโตแล้วแม่ แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาพอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยก็แล้วเป็นอย่างบ่มาคนละคนลวงตั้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 งเด้ ผู้ชายทุกลายจะเธอที่สอง
ไปไปไป
มาขอแล้วเป็นแนวใหม่มาขอแล้วเป็นแนวใหม่อยากตั้งใจให้มันเป็นจริงจริงก็ต้องเก่งหลายก็โปรดอายท่านบ่สงสารตรงให้มันพอพอจังได้สมใจเจ้าท่านบ่เอายามาขอมามันแต่ให้ตั้งค่ามันอายดินและฟ้าพอแล้วเป็นเฉยผู้ถูกเย้ยมันน้อยเดียวเลยจะไม่เสียแรงรอได้สุขอก็ยังหา โอ้พี่น้องเยอะ
ว่าไหม
เยอะเยอะเยอะ
ว่าไหมว่าไหม
เยอะพี่น้องเยอะ ขอบคุณค่ะ